มาดูความเคลื่อนไหวบนสื่อสังคมออนไลน์นะคะที่มีการเผยแพร่ข้อความที่อ้างว่าเป็นการสนทนากันระหว่างนางสาวกฤษสุดาคุณเสนกับบุคคลนิรนาม ภายหลังจากที่นางสาวกฤษสุดาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการถูกทารุณ ระหว่างที่คสช.ควบคุมตัว นั่นก็ทำให้องค์กรสิทธิมนุษยชนทั้งในและก็ต่างประเทศออกมาเคลื่อนไหวกดดันคสช.ค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
บทสนทนาบนแอปพลิเคชัน ไลน์ ระหว่างผู้ที่ใช้ชื่อว่าเปิ้ลกฤษสุดาและบุคคลนิรนาม ถูกเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ มีการตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่ใช้ชื่อว่าเปิ้ลกฤษสุดาอาจเป็นกฤษสุดาคุณเสนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเสื้อแดงที่ถูกคสช.ควบคุมตัวไประหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน ในบทสนทนานี้ผู้ที่ใช้ชื่อว่าเปิ้ลกฤษสุดาอ้างว่าอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ขณะที่คู่สนทนาอ้างถึงบุคคลที่สามระบุว่าจะให้รางวัลหลังจากพอใจเนื้อหาที่กฤษสุดาให้สัมภาษณ์ในรายการ Thai Voice Media ดำเนินรายการโดยนายจอมเพชรประดับ บทสนทนานี้ถูกเผยแพร่ต่อกันบนสื่อสังคมออนไลน์และถูกวิจารณ์จากหลายฝ่ายว่านี่คือเบื้องหลังที่ผลักดันให้เกิดการสัมภาษณ์ในวันนั้น ขณะที่บางคนออกมาตอบโต้ด้วยการสร้างบัญชีในแอปพลิเคชัน ไลน์ และใช้ชื่อว่าทักษิณที่อาจสื่อถึงพลตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เพื่อแสดงให้เห็นว่าบทสนทนาทางไลน์ที่ถูกบันทึกและส่งต่อกันนั้นสามารถปลอมแปลงได้
เขาเรียกว่าทารุณทางด้านร่างกายก่อนนะคะ
ก็คือคือ
เนื้อหาบทสัมภาษณ์ที่กฤษ
ทุกอย่าง
อะไรบ้างที่ที่เป็น
สุดาอ้างว่าถูกทำร้ายร่างกายและทรมานโดยทหาร
จริงแล้วเนี่ยทหารก็ได้เอาน้องเข้าไปปรับทัศนคติแล้วด้วยซ้ำทีนี้ถ้าเกิดอยู่ต่อก็น่าจะปลอดภัยแต่
ระหว่างถูกควบคุมตัว และการเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองนอกประเทศ
และระบอบประชาธิปไตย
ทำให้องค์กรสิทธิมนุษยชนออกแถลงการกดดันคสช.
ให้กลับมาเป็นรากฐานของ แต่ยังหมายถึงเครือข่ายอื่น ๆของผู้มีอำนาจ
ให้สืบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ตัวจริงในประเทศ
ทั้งมูลนิธิผสานวัฒนธรรม Amnesty International ประเทศไทย Human Rights Watch และสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
All conflict parties for
ขณะที่โฆษกคสช.ยืนยัน ว่าประเด็น
discussion for uh, in in the U K.
นี้ไม่ เป็นความจริงและเตรียมหลัก ฐานไว้ในการแถ
U K has been
ลงข่าวเพื่อ
a great role model for, for the Thai.
ความชัดเจน แม้ภาพรวมการบริหารประเทศของคสช.อาจดูเหมือนราบรื่นในช่วงหลัง เมื่อคสช.เดินหน้ากดดันและควบคุมพื้นที่ทำกิจกรรมของฝ่ายต่อต้านรัฐประหารได้ แต่นี่อาจสะท้อนให้เห็นว่าเบื้องหลังความสงบยังมีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ช่วงชิงพื้นที่สื่อระหว่างฝ่ายต่อต้านรัฐประหารและคสช.เพื่อสร้างสิทธิและความชอบธรรมให้กลุ่มตัวเอง อุรชัยสอนแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน